ครับต่อไปนะครับจะเป็นการสร้างนะครับ หรือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลชื่อธนาคารย่อยหรือ Bank Book นะครับ อ่าในใน SAPLOG เนี่ยก็จะใช้คำสั่งงาน zbank แต่ที่ New เจ เอฟ ใหม่เนี่ยจะอยู่ที่แบบฟอร์มบชหกสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับ การสร้าง Bank Book นะครับ หรือข้อมูลชื่อธนาคารย่อยนะครับ เมื่อท่านล็อกอินเข้ามาเนี่ยจะอยู่ตรงระบบบัญชีแยกประเภทตรงนี้นะครับ จะเขียนอยู่หัวข้อข้อมูลหลัก คลิกลงมานะครับ จะมีกิ่งออกมาเป็นบชหกสิบเอ็ด สร้างหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลชื่อธนาคารย่อยนะครับ วงเล็บ Bank Book นะครับ แต่ปกติเรียกกัน Z-Bank ใช่ไหมครับ ที่หน่วยงานอ่า อันนี้เราเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับที่บชหกสิบเอ็ดนะครับ จะเห็นหน้าตานะครับอาจจะมีการสร้างแก้ไขค้นหานะครับ ทีนี้ในการสร้างเนี่ยก็ท่านให้ท่านระบุรหัสหน่วยงานห้าหลักนะครับ ของหน่วยงานท่านลงไปนะครับ แล้วก็ ระบุ รหัส Bank Book หกหลักนะครับ ที่ท่านต้องการสร้าง มาดูหน้าหน้าจอนี้ ปกติรหัส Bank Book นี่หน่วยงานเวลาทำเนี่ยสามหลักแรกจะเป็น รหัสธนาคารถูกไหมครับ อย่างกรุงไทยก็จะขึ้นต้นด้วย ศูนย์ศูนย์หก แล้วก็ตามด้วย running Bank Book ของหน่วยงานอย่างนี้หรือเปล่าครับ อย่างธนาคารกรุงเทพก็จะสร้างมาเป็น ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ตามด้วย running สามหลัก อันนี้จะเป็นการ running ภายในกรมนะครับ คือ Bank Book เนี่ย สร้างไม่สามารถสร้างซ้ำกันได้ครับ อย่างหน่วยเบิกจ่ายของท่านเนี่ย สมมติท่านมี ลูกอยู่สองหน่วยเบิกจ่าย ท่านจะสร้างรหัส Bank Book เดียวกันเลขเดียวกันไม่ได้นะครับ อ่าอย่างตัวอย่างนะครับ จะระบุรหัสหน่วยงานห้าหลักนะครับ ของกรมธนารักษ์ อันนี้ตัวอย่างจะยกมาเนี่ยระบุรหัส Bank Book หกหลักนะครับ สร้างไป สำหรับ field ชื่อสั้นนะครับ ท่านสามารถระบุได้หกสิบ digit นะครับ หรือหกสิบตัวอักษรนะครับ วิธีนับ digit หรือตัวอักษรเนี่ยเหมือนเดิมเลยคือ นับทั้งพยัญชนะสระ หรือกรณีที่มีการเว้นวรรค spacebar นะครับ ก็จะนับเป็น digit เหมือนกัน อย่างเช่นกรุงไทยเนี่ยครับอ่ะก็จะเป็นกอไก่หนึ่งตัวสองตัวรอเรือสระอุ อันนี้เป็นตัวที่สามงองูตัวที่สี่ ไม้มลายตัวที่ห้าอ่ะทอทหารตัวที่หกยอยักษ์ตัวที่เจ็ดเว้นวรรคอีกก็นับเป็นตัวที่แปด นะครับวิธีนับ digit จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชื่อสั้นเนี่ยระบุได้หกสิบ digit หรือหกสิบตัวอักษร ส่วนชื่อยาวเนี่ยระบุได้สองร้อยห้าสิบห้าตัวอักษรนะครับ กรณีที่ท่านต้องการระบุรายละเอียดเพิ่มเติมที่มีจำนวนรายละเอียดมากๆนะครับ ก็มาที่ระบุที่ชื่อยาวได้นะครับ อ่าเมื่อท่านระบุรายละเอียดเสร็จแล้วกดจำลองการบันทึกนะครับ ก็จะเด้งระบบเด้ง pop-up หน้าจำลองการบันทึกมาเหมือนเดิมนะครับตรวจสอบเอกสารไม่มีข้อผิดพลาด กดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับ Bank Book นี่ไม่มีเลขเลขเอกสารนะครับ มันไม่ได้มีการบันทึกคู่บัญชี จี แอล นะครับ อ่า ก็จะได้แสดงหน้าจอผลการบันทึกรายการนะครับ ก็จะ แสดง Bank Book นะครับ เลขที่เราบันทึกไปนะครับ แล้วก็แสดงชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อสั้นที่ท่านกรอกไปในตอนต้นนะครับอ่าแล้วก็รหัสหน่วยงานของท่านนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มแสดงข้อมูล อ่าระบบจะเข้ามานะครับ หน้าหน้าตาแสดงข้อมูลที่ท่านกรอกเอาไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ตรวจสอบข้อมูลอีกรอบนึง กรณีที่ท่านตรวจสอบแล้วเนี่ยพิมพ์ชื่อผิด หรือต้องการแก้ไขเลขที่บัญชีแบงค์ Bank Book นะครับ หรือบัญชีธนาคารเนี่ยที่ท่านกรอกผิดไปก็กดแก้ไขรายการนี้ได้นะครับ อ่า หรือถ้าต้องการสร้าง Bank Book ใหม่นะครับ ก็มากดหน้าสร้างรายการใหม่ ระบบก็จะเด้งไปที่หน้าสร้างเมื่อกี้ครับ ให้กรอกรหัสหน่วยงาน Bank Book ชื่อสั้นชื่อยาวเหมือนเดิมครับ อ่ะอันนี้กรณีถ้ามีกรณีที่ท่านกรอก รหัสผิดนะครับ หรือสร้าง Bank Book มาเกินนะครับอ่ะตัวอย่างเนี่ยจะเป็นการแบบที่ท่านเผลอสร้าง รหัส Bank Book มาเกินนะครับอ่ะก็มากดที่แก้ไขตรงนี้ก็ได้ครับ มุมขวาบน ให้ระบุรหัสหน่วยงานกับ Bank Book นะครับ ที่ท่านต้องการทำการแก้ไขลงไปนะครับ เมื่อระบุทั้งสอง field นี้เรียบร้อยเนี่ย ระบบจะสับค่าชื่อสั้นกับชื่อยาวมาให้นะครับอ่ะตัวอย่างหน้าต่อไป อ่าเนี่ยครับ เมื่อท่านระบุรหัสหน่วยงานกับ Bank Book แล้วอ่า field เขาจะปิดนะครับ เป็นสีดำแล้วก็ชื่อสั้นกับชื่อยาว เขาจะสับค่ามาให้นะครับ ตามที่ท่านกรอกไปตอนแรก ถ้าท่านต้องการแก้ไขเลขที่บัญชีเนี่ยครับ ท่านก็มาแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดจำลองบันทึกใหม่ หรือกรณี ท่านบันทึกเกินอ่ะ ท่านจะไม่ใช้เลข Bank Book นี้ละ ให้มาติ๊กที่ระงับการใช้งานได้ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูก อ่ากรณีกรณีนี้ผมจะ ไม่ไม่ใช้ Bank Book ตัวนี้แล้วมาติ๊กระงับการใช้งาน เสร็จแล้วกดจำลองข้อมูล ตอนแก้ไขเนี่ยครับเขาก็โชว์เห็นวันที่แก้ไขข้อมูลนะครับ วันที่แก้ไข แล้วก็แก้ไขข้อมูลโดยใครนะครับ อันนี้จะตาม user ที่ล็อกอิน อ่าเมื่อผมระงับการใช้งานเสร็จเรียบร้อย กดจำลองการบันทึก ระบบก็จะขึ้นเหมือนเดิมครับ บันทึกข้อมูล กดแสดงเอกสารนะครับ อ่า จะเห็นว่าตรงระงับการใช้งานน่ะมีการติ๊กถูกแล้ว หรือถ้าท่านอยากตรวจสอบจริงๆเนี่ยว่าระงับการใช้งานจริงจริงหรือเปล่ามาหน้าค้นหาเอกสารได้นะครับ แล้วก็ ระบุ รหัสหน่วยงานห้าหลักนะครับของท่านแล้วก็ระบุเลขรหัส Bank Book ไปนะครับ อ่า หน้าค้นหาเอกสารเขาก็จะโชว์นะครับเลข Bank Book ที่ท่านระงับนะครับชื่อสั้นชื่อยาว สถานะการระงับการใช้งาน ติ๊กถูกนี่คือ Bank Book นี้ถูกระงับนะครับไม่สามารถใช้งานได้ถ้าเป็นว่างๆนี่คือสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วเขาก็จะแสดงวันที่สร้าง Bank Book ตัวนี้แล้วก็วันที่แก้ไขล่าสุดนะครับ อ่าแล้วก็ผู้สร้างข้อมูลหรือผู้แก้ไขเขาก็โชว์ชื่ออยู่ตรงด้านขวานี่ครับอ่าตามคอลัมน์นี้ จะเห็นว่า ไม่มีนะครับเวลาถ้าท่านกรอก Bank Book มาเกินหรือผิดไม่สามารถลบได้นะครับถ้าไม่ใช้ให้ติ๊กระงับนะครับ เท่านั้นลบลบ Bank Book ไม่ได้นะครับกรณีที่สร้างไปแล้ว ถ้าไม่ใช้งานให้มาติ๊กระงับการใช้งานเท่านั้น